พรุ่งนี้ เราจะได้พบ อะไร
วาระสุดท้ายของโลกใกล้เข้ามาแล้ว ตามที่พระคัมภีร์ได้บอกกับเราไว้ เป็นเรื่องจริงที่มนุษย์ทุกคนขาดความชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า พระคัมภีร์โรมบทที่10ข้อที่2ถึงข้อที่4บอกกับเราไว้อย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าเป็นพยานให้เขาว่าเขามีความกระตือรือร้นที่จะปฏิบัติพระเจ้า แต่หาได้เป็นตามปัญญาไม่ เพราะว่าเขาไม่รู้จักความชอบธรรมที่พระเจ้าประทานให้แต่อุตส่าห์ตั้งความชอบธรรมของตนขึ้นเขาจึงไม่ได้ยอมอยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้า เพราะว่าพระคริสต์ทรงเป็นจุดจบของธรรมบัญญัติเพื่อให้ทุกคนที่มีความเชื่อได้รับความชอบธรรม พระเจ้าทรงเสด็จมา ในโลกนี้ในสภาพเป็นมนุษย์คือองค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้ช่วยให้รอด พระองค์มาช่วยกู้โลกให้รอดพ้นจากความผิดบาป ความรอด ของพระเจ้าคือรอดพ้นจากความผิดบาปและรอดพ้นจากการถูกพิพากษาลงโทษในบึงไฟนรกนั่นเอง พระคัมภีร์ได้บอกถึงลักษณะจิตใจของมนุษย์ ในปัจจุบันนี้ และลักษณะจิตใจของมนุษย์ก่อนที่จะสิ้นยุคไว้ดังนี้ว่า มนุษย์จะเห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินเย่อหยิ่ง จองหอง ชอบด่าว่าไม่เชื่อฟังคำบิดามารดาอกตัญญูไร้ศีลธรรมไร้มนุษยธรรมไม่ให้อภัยกันใส่ร้ายกันไม่ยับยั้งชั่งใจดุร้ายเกลียดชังความดีทรยศมุทะลุหัวสูงรักความสนุกยิ่งกว่ารักพระเจ้าถือศาสนาแต่เปลือกนอกส่วนแก่นแท้ของศาสนาเขาไม่ยอมรับคนเช่นนั้นท่านอย่าคบ วาระสุดท้าย ของโลกนั้น คนจำนวนมาก จะต้อง ได้รับการพิพากษาเพราะเหตุว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป และวาระสุดท้าย คนจำนวนมากได้กระทำความผิดมากขึ้น และขาดการถวายเกียรติกับพระเจ้า เขาได้ปฏิเสธพระองค์คือองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงพระชนอยู่ มีคณะนิกายเกิดขึ้นมากมายเพื่อผลประโยชน์กับตัวเอง ในพระคัมภีร์2 ติโมธีบทที่3ข้อที่13เขียนไว้ว่าขณะเมื่อคนชั่วและคนเจ้าเล่ห์จะเลวลงทั้งล่อลวงคนอื่นและถูกคนอื่นล่อลวงด้วยนี่เป็นความจริงจงเฝ้าระวัง จะมีผู้ล่อลวงเกิดขึ้น และผู้ที่อ้างนามของพระองค์คือองค์พระเยซูคริสต์เกิดขึ้นมากมายนี่เป็นความจริงตามที่พระคัมภีร์บอกกับเราไว้ ท่านมีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตแล้วหรือยัง เพื่อพระเจ้าจะรับรองชื่อของท่านถูกจดไว้บนสวรรค์ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ
ไม่หวั่นไม่กลัว แต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง